คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เกี่ยวกับช่อง chatmong ครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ ทุกคนทุกท่าน everybody fucking job fucking noob ควายทุกคนเลย คือที่ผมบอกจะลงคลิปตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารอ่ะผมขออภัยด้วยคือแบบงานผมเยอะแล้วคือแบบผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยอะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกของสำหรับเดือนมีนายกเฮียนะครับผม
ปรบมือให้สักหน่อยสินะ
<laughs> มีนายนมีนาอะไรวะมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนมีนาคมเหรอคมมีนาคมหรือมีนายนมีนาคมแล้วกัน วันนี้ก็เป็นคลิปประชันรถนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ความชอบส่วนบุคคลสำหรับผมนะครับอย่างเดียวนะครับทุกคนอาจจะบอกว่ารถคันนี้เก่งกว่ารถคันนี้โหดกว่าก็ช่างมันนะครับแต่สำหรับผมคือมันดีสำหรับตัวผมนะครับบอกไว้ก่อนนะตรงนี้ไม่ดราม่านะครับทุกคนก็หลังจากที่ EP แรกออกไปก็ได้รับผลตอบรับดีนะยอดวิวก็10,000 20,000อยู่นะถึงแม้จะต่ำกว่าแต่ก่อนที่ยอดวิวละแสนก็ตามอ่ะ ช่วงนี้ยอดวิวผมแบบน้อยครับแต่ไม่เป็นไรครับถึงแม้ว่าจะมีคนดูผมแค่หนึ่งคนผมก็จะทำคลิปนี้ทำเหมือนโลอ่ะคนดูหนึ่งคนมึงไม่ทำคลิปแล้วมึงไปตั้งแต่คนดู100 คนแล้วมอสครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงรถ2คันนะครับซึ่งตอนแรกผมลังเลว่าจะเอาอะไรระหว่าง McLaren กับ S Optimus คือจะเอา2คันนี้ประชันกันหรือเปล่าแต่คิดไปคิดมาแล้วก็มีคนหลายคนบอกผมว่าให้เอา Commander SPX ที่เป็นรถคันใหม่เนี่ย VS กับ McLaren นี่ครับผมโอ้ยเดี๋ยวขอเคลียร์ดราม่านี่ก่อนมันอ่านว่า McLaren นะไม่ใช่ McLaren ไม่ต้องมาติผมไม่ต้องมาว่าผมนะ McLaren มึงไปฟังฝรั่งอ่านไป McLaren โอเคนะหรือมันจะอ่านอะไรก็ช่างผมจะอ่านว่า McLaren ไปเลยปะตามตารางนะครับนี่เห็นปะ McLaren อยู่อันดับ3 Commander อยู่อันดับ5แต่คือต้องบอกก่อนว่าเซิร์ฟไทยเราเนี่ยเราโดน nerf คือมันจะข้าม meta เกินไปเราก็เลยโดน nerf คนก็เลยสงสัยว่าระหว่าง McLaren กับ Commander SPX นี่อะไรมันอยู่เหนือกว่ากันครับมาวันนี้ก็จะมา test ให้ดูเลยว่า2คันนี้มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงผมจะไม่รีวิวแบบเจาะลึกนะว่าเอ้ยคันนี้ passive อะไรอันนี้นะผมไม่รีวิวนะมันมีคลิปรีวิวแยกอยู่นะรถ2คันนี้นะไปดูคลิปกันได้นะครับผมนะด้านขวาของเราคือเป็น Commander SPX ด้านซ้ายของเราคือ McLaren นะครับผมจะเห็นได้ชัดว่ารถ SPX นี่จะเน้นหลักๆเลยนะ End Tank Turn Speed เก็บ End Tank ง่ายเลี้ยวดีความแรงพุ่งอะไรประมาณนี้นะครับส่วน McLaren นะครับจะเน้นไปทาง speed จัดๆเลยจ๋าๆเลยแล้วก็จะออกมานิดๆทางระหว่าง Power กับ Turn นะครับซึ่งก็ถือว่าแรงแต่เก็บ End Tank นี่ต้องยกให้ Commander นะส่วนค่า Turn นี่เหมือน Commander จะเยอะกว่าเล็กน้อยนะครับผมนะแล้วก็เรื่องของ passive นะครับรถ McLaren จะเน้นไปทางต้นเกมไอ้ต้นเกมรู้จักไอ้ต้นเกมปะMcLaren คือต้นเกมถ้ากลางเกมถึงท้ายเกมปุ๊บ passive ไม่ติดแล้วได้แค่ต้นเกมส่วน Commander จะได้ทั้งเกมเลยโอเคมาเรามา test ความเร็วกันก่อนมาดูกันความเร็วของทั้ง2คันนะครับแบบไม่ใส่สัตว์เลี้ยงนะผมถอดออกหมดเลยนะความเร็วปกติของ SPX นะครับผมจะอยู่ที่ 201.8 ครับผมโอ้โห passive ติดไอ้ต้นเกมไงไอ้ต้นเกมมันก็ต้องโกงหน่อย 200.2 เฮ้ย CWW 309.7 นะครับผม CWW นะของ SPX แบบไม่ติด skill กันดีกว่า 309.6 ติด skill 312 นะครับผมสำหรับ SPX นะโอเค CWW 313.6 โอ้โหแรงกว่า SPX ว่ะ แต่มันก็เป็นไอ้ต้นเกมไงคันเนี้ยจะเห็นได้ว่าความเร็วสูงสุดของรถ2คันระหว่าง McLaren กับ SPX นะ McLaren เร็วกว่า <laughs> เราควรจะให้ใครเป็นโนหนึ่งดีนะคลิปนี้เอาเป็นว่าผมจะเล่นเลนแรงทั้งหมด4ตานะครับ McLaren 2ตา SPX อีก2ตานะถ้าเปรียบเทียบต้นเกมนะครับผมว่า McLaren เหนือกว่ายังไงก็เหนือกว่ามันเป็นไอ้ต้นเกมไงรถคันเนี้ย เดี๋ยวเห็นว่าออกตัวไม่ก็แซงทุกคันแล้วและคือแบบ passive คือแบบได้ N tank 45% อะ อะไร โอ้โหผมเล่น SPX มาเรามาเล่น McLaren คือแบบรถ McLaren ดูหนักไปเลยอะ แต่เอาจริงๆรถSPX แม่งเบามากเลยนะทุกคน CWW ไปครับผม โอ้โห โอ้วันดีไป เอ้ยดูค่า turn เอ้ยค่า turn ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ ไม่ได้แย่อะไรมันต้องใช้ ECU ตรงไหนวะทุกคน มันเลยจุดที่ต้องใช้ไปแล้วอ่ะ <laughs> ผมลืมค่ะแต่อธิบาย เอ้ย SPX ก็เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ยเอา SPX McLaren ก็เล่นดีเหมือนกันเนี่ยเอาแล้วเบอร์ละ นี่แหละมอสอย่าทำงานเยอะมอสเอ้ย เอาเงินมารักษาตัวเองเพราะว่ามึงอ่ะ <laughs> เขามีแต่ทำงานเพื่อแบบเก็บเงินไปเที่ยวส่วนผมทำงานเอาเงินมารักษาตัวเอง ทำงานเยอะไปทำทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยวายโอ้ดีไป CWW โอ้โหสุดจัดเลย แมคคาเรนไหมล่ะ แมคคาเรนไหมล่ะ โอ้โหชนไปดิ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่คืออะไรได้อยู่คือไม่ได้ <laughs> เฮ้ยแต่สุดจัดว่ะ แมคคาเรนว่ะเฮ้ยผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะเพราะว่าตั้งแต่มีรถคันใหม่มาพวกอุลตร้ามงอุลตร้าแมนอะไรพวกเนี้ย ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นแมคคาเรนแต่รู้สึกว่ามัน เล่นง่ายนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยนอกรอบเหรอECU ต้องใช้ตรงนี้เห็นเปล่า สวยไม่มีใครตามผมทันผมบอกเลยแมคคาเรนผมอะ สุดจริง เดี๋ยวตาที่3เดี๋ยวเจอ SPX ไอ้น้องชาย CWW ไปครับผมฉลุยมะ ฉลุยมาน้อง พวกเองจะมาท้ากับพี่เหรอวะพี่ก็แค่แรงต่ำๆก็แค่โนว่าเองนะทำไมพวกเองแซงพี่ไม่ได้อะแต่อดีตพี่ก็คือแบบแรงแบบรีจงรีเจนอะไรเงี้ยไม่ถึงครับ Supreme พอ ไอตัวเพียวไปเลย เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ใส่สัตว์เลี้ยงด้วยประเด็น <laughs> เพิ่งสังเกตเห็นทำไมความเร็วมันแปลกๆผมขอ Night Raid Sand City ไปจะโชว์ประสิทธิภาพเลี้ยง boost ให้ทุกคนขออะไรก็เออลืมใส่สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงจาน สัตว์เลี้ยงมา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 สัตว์เลี้ยงตัวไหนตัวนี้แล้วกันครับมีรถอะไรอุ้ยมี SPX ด้วยว่ะเฮ้ย มาเทียบกันหน่อยเฮ้ยมี SPX 2คันเลย มาเทียบกันหน่อยพวกเองอ่ะ เอ้ยผมตัวผู้ชายอ่ะครับทุกคนจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมเลิกกับน้องฟ้าแล้วนะครับคือแบบผมมีสาวใหม่แล้วอะครับสาวแบบ น่ารักอ่ะ มาดูสิ SPX อย่างนั้นหรอพวกเองแค่ออกตัวค่ากระแสงพวกเองแล้วว่าไอ้ชาย ดูซะก่อนว่าใครโหดกว่ากัน โอ้แต่รถ SPX มันโกงเลยนะเนี่ย มันเก็บบูทอะไรเงี้ย โอ้โห เกือบเลี้ยงบูทติดนะน่ะทุกคน CWW ไปครับผมในโตเพียวๆไปเลยแล้วผมก็ไม่ได้ใช้ ECU เอาผมใช้อยู่เนี่ยว่ะ ผมเบอร์อะไรวะเนี่ยเบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ เฮ้ย SPX ที่2ตามมาอย่างติดๆว่ะเหมือนผมจะพลาดว่ะตอนนี้ มา มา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 โอ้โห โอ้โหฉลุยมาเฮ้ย SPX ตามมา SPX ตามมาโหดจัด SPX ตามมาให้ทันในน้องชาย CWW ความเร็วค่าสูงกว่าเองนะ CWW ความเร็วค่าสูงกว่าเองมันตามมาแล้วโอ้ยในตัวหายหมดโอ้โห SPX ผม SPX ผมไปแล้วโอ้โห N-Tank นี่แหละครับผมถ้าสมมติเรา N-Tank หายปุ๊บ SPX บอกเลยได้เปรียบมาก N-Tank มันเก็บได้โกงจัด โอ้โหเดียบในตัวไม่ได้อ่ะ ECU ก็ไม่ได้ใช้ด้วยทำไงดีเนี่ย เฮ้ย ตานี้ต้องยกให้เขามา ผมต้องดีฟเยอะๆเพื่อให้ได้ N-Tank ครับผมนี่แหละข้อเสียถ้าสมมติN-Tank เราหมดหรือแบบเราพลาดชนไปแม้แต่จุดเดียวแล้ว N-Tank เราหมดดิพลาดเลย แต่ SPX มันกักเก็บ N-Tank ให้ไง แบบดีฟในโค้งแล้วได้ N-Tank เลยอะแต่ของเราคือไม่ได้ N-Tank รถเขาก็เก็บง่ายด้วยประเด็นอ่ะโอ้ย มา ในตัวโอ้โหแพ้ SPX ได้ไงวะเนี่ย ผมแพ้ SPX แต่สิ่งแพ้ก็ทำให้เห็นว่าถ้าเราพลาดไม่แต่จุดเดียวนี่สังเกตไหมว่า McLaren จะต้อง drift เก็บ N-Tank เยอะพอสมควรเพราะว่า McLaren ไม่ได้เน้นไปทางเก็บ N-Tank จะเน้นไปทางความพุ่งความแรงหลักๆมาดูซิว่า SPX ของเรานี่โนหนึ่งจะเป็นอะไรผมขอ Winter กับ Music 2ด่านข้างบนขอ North Sea ก็ได้มา North Sea ก็ได้มา โอ้โหแบน Music ทำไมอะ โอ้โหโยบานเชสมาไปที่ random ว่ะก็มาดิโอ้โหตานี้เจอยากว่ะทุกคนเจอ LGD อ่ะ Legendary ว่ะขับยากอะเนี่ยขับ Legendary นี่ขับโหดนะครับเนี่ยโอ้โห สวยแล้วขับชาเดสป่ะถ้าจะไม่ผิด เอางั้นเลยเหรอ โอ้โหเบียดกูอีกไอเวนมึงใครเนี่ย อะไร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  ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับให้ต่อให้ครับต่อให้ครับ แต่เบรกยาวๆครับผม easy ชิวๆอยู่แล้ว ECU ใช้ตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โหเอามาโหดจัดชนไปดิชนไปหนึ่งครับผมชนไปหนึ่งชนไปหนึ่งแล้วชนไปหนึ่งแล้วจาน โอ้โหค่า turn ดีจัดเลยคันนี้ ก็ SPX กันน้องค่า turn ก็ต้องดีอยู่แล้วอยู่ไทยอยู่พม่าดูค่า turn ดูค่า turn ไม่มีทางชนโอ้โหสะกิดนิดหน่อยไม่เป็นไร ให้อภัยกันได้ ให้อภัยกันได้อะไรทวินเลสอะไรครับ meta ตกไปแล้วเราอะไม่ต้องพูด นี่มันยุคของ SPX กับ McLaren โอ้ยมันแซงไปว่ะ มันแซงไปว่ะมันแซงไปว่ะ มันแซงไปเวียนในแมคคาเรนมานี่ โอ้โห โหดจัด โอ้โหโหดจัด โหดจัดประยุทธ์บอกประยุทธ์ลาออกยังกลับมาบอกว่าโหดจัด ECU ไปเลยจ้ะแม่ ตกลงไปตกลงไปตกลงไปโอ้โห ตกลงไปสวยไอ้มิลาโอ้โหตกลงไปอุ้ยมันขึ้นมาได้ครับผม โอ้โห สวยแล้วทุกคน โอ้ยยังพอได้อยู่ คือ <laughs> นี่ผมที่สามผมต้อง new record ผมอายอย่างว่ากดออกเลย มาตาสุดท้ายแล้วครับผม ขอแบนทรอยแล้วกัน อยากเล่นแบบ วินเทอร์โยบานไดโนเสาร์เวิร์โยบานเล่นไปแล้วนี่เมื่อกี้ โอ้ยเวสเลกขนาดนี้ไม่ได้เล่นนานมากครับ191อะไร TM อะไรบอสอะไร SPN อะไรดู chatmong ซะก่อน chatmong อ่ะดูดิ ค่าชาม elite อันดับที่6อ่ะใช้เพชรเยอะที่สุดในเซิร์ฟครับ6อ่ะเปลืองชิบหายเลยกู <laughs> คือไม่ว่ามีอะไรผมก็เหมาหมดอะประเด็นแต่ตานี้ไม่มีรถ meta นะมีแค่ผมนะคันนี้ตาเนี้ยมี S Ghost นะครับผมมีเป็นมันชื่อว่าอะไรวะผมลืมชื่อรถหมดแล้วตอนนี้ผมเบลอมี S Light มี S Ghost มีรถมงคล มา โอ้โหออกตัวกัน อุ้ยออกตัวกันอุ้ยอุ้ยกูชนดิเวนโอ้โหมันดูดิมันขวางทางผมอะ เลี้ยงบูธเลี้ยงบูธเลี้ยงบูธ เป็นไงผมอะเทพเจ้าเลี้ยงบูธน้องชาย ชนไปหนึ่งที ไม่เป็นไรทำได้เดี๋ยวผมจะขึ้นที่หนึ่งให้ดูป่ะล่ะเชื่อผมป่ะล่ะ เชื่อผมป่ะล่ะผมที่หนึ่งอะถ้าผมที่หนึ่งต้อง stream ครั้งนี้ต้อง donate ผม30 100 ล้านนะครับครับผมถ้าผมขึ้นที่หนึ่งได้ เดี๋ยวขึ้นให้ดูไม่เชื่อ easy ที่หนึ่งอะ มาดิ มาดิมาดิตัดในตัวกลางอากาศนะครับ เป็นไง อะไรจะไปไหนเองจะไปไหนเองจะไปไหน เองจะไปไหนใช่พี่ดีมในโค้งเราพี่ได้ในโตเลยนะประเด็นอ่ะ รถคันนี้นี่มันดีจริงๆสำหรับผมอะผมว่ารถคันนี้น่าจะเหมาะสำหรับผมมากเลยเพราะว่า ผมเป็นคนที่แบบเล่นไม่ค่อยนิ่งอะครับผมเข้าใจคำว่าไม่ค่อยนิ่งปะแบบเล่นเล่นไม่นิ่งแล้วแบบชนทุกโค้งอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมานั่งเก็บ N tank ใหม่อะไรวันนั้นอะแต่รถคันนี้มันช่วยทำให้ผมเก็บ N tank ได้ง่ายขึ้น แล้วผมมาใช้ ECU อะไรตรงนี้เนี่ยอาจารย์ โอ้โหเอามาเอามาเอามา S Light หรอ S Light หรออะไรพี่ไม่เก็บหรอก N ทง N tank อะพี่ไม่เก็บ มาผมแก้มือตรงเมื่อกี้ CW W ไปสวย สวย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  สวยดิ สวยดิจานสวยดิจานโอเวอร์ดิบเข้าเส้นชัยไปดิ เป็นไง เป็นไง โหดปะล่ะ มานึกดูแล้วนะครับผมทุกคนนะระหว่างเนี่ย SPX คันเนี้ยกับ McLaren คันเนี้ยถ้าให้เลือกหนึ่งคันนะเป็นโนหนึ่งสำหรับผมนะสำหรับผมเลยนะผมคงเลือกเป็น SPX ครับผม เพราะอะไรเหรอตามตารางจริงๆของเซิร์ฟจีนนะยังไงยังไง McLaren ก็อยู่อันดับหนึ่งเพราะว่า McLaren เป็นรถที่แรงเร็วความเร็วสูงสุดเยอะกว่า SPX แน่นอนครับผมแต่โดยรวมไม่ว่าจะเป็น Passive Active ค่า Stat ผมว่า SPX ทำได้ดีกว่าสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นแล้วไม่ค่อยนิ่งผมพลาดเยอะด่านเวสเลกแต่ผมก็ไม่ต้องมานั่ง drift เก็บ N tank เพราะว่าคันนี้มันเน้นไปทาง N tank มากๆเลย SPX เนี่ย skill มันยังเพิ่มให้แบบ N tank เต็มแล้วมันเพิ่มในตัวให้เลยอะในโค้งอะมันดีตรงนี้ครับผมว่าสำหรับมือใหม่หรือสำหรับใครที่เริ่มต้นเล่นเกมนะครับควรจะมี SPX ส่วน McLaren นี่น่าจะเป็นพวกระดับโปรหรือไม่ก็ระดับแบบนักแข่งที่ต้องเอาไปเล่นแบบเฉพาะด่านด่านนั้นซึ่งตอนนี้ก็ McLaren คงไม่มีขายแล้วนะครับผมมันเป็น limited นะคลิปนี้ก็สรุปได้ว่าสำหรับผมผมว่า SPX เป็นอันดับหนึ่งแต่ถ้าใครเล่นเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญแล้วก็น่าจะให้เป็น McLaren นะครับส่วน X Optimus กับ Galaxy Light อะไรพวกเนี้ยมันอยู่อีกขั้นหนึ่งอะ skill พวกนี้มันเหนือชั้นกว่าถ้าใครอยากให้ผมเอา Galaxy Light vs กับ S Optimus หรือ McLaren vs กับ S Optimus ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ผมจะ stream นะครับถ้าผม stream วันนี้นะแฟนเพจ chatmong ฝากกดติดตามด้วยครับผมอีกสักหน่อยน่าจะส่งดาวได้เพราะว่าผมไม่ได้ stream นานนะครับมันต้อง stream ถี่ๆมันถึงจะส่งดาวได้นะครับผมแล้วก็ stream ใน YouTube นะครับผมจะ stream 2ช่องทางพร้อมกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe มือดิ่งกริ๊งเพื่อคลิปใหม่ก่อนใครพี่ว่าในต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้และสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Go, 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 go! Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.